สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นจะพาทุกคนมาสักการะปู่อือลือนาคราชนะคะ ศาลปู่อือลือนาคราชมีอยู่สองที่นะคะ ที่หนึ่งก็คือศาลเจ้าปู่อือลือที่บ้านโศกโพ และอีกที่หนึ่งก็คือที่เกาะดอนโพ ทั้งสองที่นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะ ตามตำนานนะคะ พระอือลือราชาถูกพญานาคสาปให้กลายร่างเป็นพญานาค เฝ้าอยู่ณบึงโขงหลง จนกว่าจะมีเมืองเกิดขึ้นใหม่ในดินแดนแห่งนี้นะคะ ถึงจะล้างคำสาปจากพญานาคราชได้ ปู่อือลือนาคราช จึงเป็นผู้เฝ้าดูแลสถิตอยู่ณบึงโขงหลง จนเกิดจังหวัดบึงกาฬขึ้นนะคะ คำสาปของพญานาคที่มีต่อพระเจ้าอือลือราชา จึงสลายไปค่ะ สายบุญสัมพันธ์ที่มีความเคารพนับถือพญานาคราชนะคะ ได้เดินทางมาบูชาสักการะ ถวายบุญ ขอพร และสมหวังสมปรารถนาทุกๆประการ สมบัติพญานาคราชจึงบังเกิดขึ้นและมีผู้ศรัทธานั่นเองค่ะ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสาน และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของบ่าวอีสานด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ